สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสาธิตการใช้โปรแกรม SmartBiz 366 นะครับ เราไปดูรายการค้ากันเลยครับ เนื่องจากเราปิด บัญชีรายได้และค่าจ่าย แต่เราปิดเป็นแมนนวลเราจึงมาต้องออกงบครับตอนนี้เราต้องพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบฐานะการเงิน แล้วก็งบกระแสเงินสดครับ เราไปดูวิธีการออกงบกำไรขาดทุนกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ เราเข้าเมนู Fin GL ครับ แท็บรายงานทางบัญชีเลือกงบกำไรขาดทุนครับเข้ามาปุ๊บ ดูงบเป็นรายเป็นประจำเดือนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือก เดือนที่ 1 ครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ เรียกรายงานครับพอดีผมเรียกไว้รอไว้แล้ว ผมเรียกไว้ก่อนแล้วครับเราไปดูงบที่ผมให้ระบบ จัดทำให้นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นหน้าตางบกำไรขาดทุนที่ระบบทำให้ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่า มันไม่ถูกต้องเพราะรายได้ก็ไม่มี ค่าจ่าย ก็ไม่มีครับแสดงว่าการปิดบัญชี รายได้และค่าจ่ายแบบแมนนวลเราก็ต้องออกงบกำไรขาดทุนแบบแมนนวลครับเราไปดูซิว่าเราออกงบกำไรขาดทุนแบบแมนนวลได้แบบไหนครับ นี่ครับ โดยนำข้อมูลจากงบทดลองครับเดี๋ยวผมจะเปิดงบทดลองให้ดูครับ ครับ งบทดลองที่เราปิดถูกต้องครับ งบทดลองที่เราทำถูกต้องรู้ได้ไงว่างบทดลองเราถูกต้องครับ สังเกตจากเหมือนเดิมครับ หมวด 4 ครับ หมวดรายได้ ยอดยกไปเป็น 0 หมวด 5 ค่าใช้จ่าย ยอดยกไปก็เป็น 0 ครับแสดงว่าเราปิดงบถูกต้องแล้วเราเอาข้อมูลงบทดลองนี่แหละ มาออกงบการเงินครับ งบตัวแรกที่เราออกได้ก็คือ งบกำไรขาดทุนครับ แล้วก็ไปดูครับ นี่ครับ ซึ่ง รายได้ของกิจการนี้มีทั้งขายสินค้าขายให้บริการครับ ขายสินค้านี้ มี2 transaction แล้วก็มีรับคืนก็ต้องหาขายสุทธิก็คือยอดขายหักรับคืน มีให้บริการครับ รวม 2 รายการก็เป็น รวมรายได้ 470,600 บาทนี่ครับ ต่อมาต้นทุนขายครับ ครับ ก็มาจากสูตร ของ periodic ครับสินค้าคงเหลือต้นงวด บวกซื้อสุทธิหักสินค้าคงเหลือไปงวด และพอดีบริษัทนี้ผมทำเรื่องต้นทุนการให้บริการ แล้วก็บวกต้นทุนการให้บริการไปครับก็จะได้ต้นทุนขาย และต้นทุนให้บริการก็ 268,100 นะครับ ต่อมาค่าจ่ายในการบริหารครับ เราก็มาจากงบทดลองนี่แหละครับ หมวดค่าจ่ายเนี่ยเรามาบวกยอดรวมกันครับ รวมแล้วรวมค่าจ่ายก็ 349,989 บาท 4 สตางค์ครับ เราก็จะได้กำไร ก่อนต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้คือ 120,610 บาท 96 ตังค์ครับต้นทุนทางการเงินไม่มีครับเพราะเราไม่มีการบันทึกดอกเบี้ยและ ยังไม่มีภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ ปิดงวดบัญชีครับงวดบัญชีก็คือ31ธันวาแล้วก็คำนวณหาภาษีเงินได้นิติบุคคลเรายังไม่ถึงรอบนั้นครับ สรุปแล้วก็คือ งบกำไรขาดทุนระหว่างวันที่1มกราคมจนถึง30มกราคมครับบริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ 120,610 บาท 96 สตางค์อันนี้เราต้องไปตรวจก่อนว่าถูกต้องตามงบทดลองไหมครับแล้วก็กลับไปดูงบทดลองครับ ในงบทดลองเราเห็นเลยครับ กำไรขาดทุน ที่ยกไปนะครับ 120,610 บาท 96 ตังค์ ก็แสดงว่า งบกำไรขาดทุนที่เราออกนะครับถูกต้องครับ ตรงนี้คืองบกำไรขาดทุนต่อมาครับอีกงบการเงินหนึ่งครับ งบฐานะการเงินครับ ก่อนออกงบ ฐานะการเงินเราต้องปรับปรุงอะไรก่อนปิดบัญชีก่อนครับ เราแนะนำครับไปปิดบัญชีครับเข้ามาบัญชีรายวันกดปุ่มเพิ่มนะครับเพิ่มรายการนะครับ เราต้องไปปิดบัญชีนี่ครับในสมุดทั่วไปครับ ปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมครับที่เมื่อกี้นี่เราบอกว่าบริษัทเรามีกำไรสุทธิ 120,610 บาท 96 สตางค์ก็คือยอดเครดิตถูกไหมครับเราก็จึงต้องมาปิดกำไรขาดทุนก่อนครับเห็นไหมปิดกำไรขาดทุนได้เดบิตโอนเข้ากำไรสะสมครับเราต้องปิดนี้ให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้ผมบันทึกปิดเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราบันทึกปิดกำไรขาดทุนกำไรสะสม เรียบร้อยแล้ว เราก็มาออกงบ ฐานะการเงินได้เลยครับก็เหมือนเดิมครับเลือกปีเลือกเดือน แล้วก็เลือก เดือนครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับเรียกรายงานซึ่งตอนนี้ผมก็เรียกรอไว้แล้วครับผมก็จะเปิดดู งบแสดงฐานะการเงินให้ดูครับนี่ครับ ที่เรียกมาครับ เนื่องจากว่าบริษัทเพิ่งใช้โปรแกรมนี้คือวันที่1มกราคม มันจึงไม่มีของงวดที่ผ่านมาครับมันก็จะยังเห็นแค่งวดล่าสุดงวดที่ผ่านมาไม่มีครับเราก็จะดูครับว่า อันนี้ผมเรียกแบบว่า ให้มีรายละเอียดของบัญชีต่างๆครับเพื่อไว้ตรวจสอบได้ครับ นี่ก็จะเห็นเลยว่าสินทรัพย์หมุนเวียนประกอบด้วยกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดมูลค่า 359,461 บาทลูกหนี้การค้าลูกหนี้อื่นๆก็ มียอดทั้งหมด 283,100 สินค้าคงเหลือก็คือสินค้าคงเหลือปลายงวด 274,900 สินทรัพย์หมุนเวียนอื่นก็อีก 2,400 รวมสินทรัพย์ทั้งหมดครับ รวมสินทรัพย์โทษทีครับรวมสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือ 919,861 ครับ ส่วนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนครับ ก็คือมี รถยนต์1คันนะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เราจะเห็นว่ายอด 600,000 กว่านี่คืออันนี้คือ ราคา ตอน ต้นงวดราคาตอนต้นงวดคือราคาทุนหักค่าเสื่อม สะสมก็จะเหลือมูลค่าของ สินทรัพย์ตามบัญชีคือ 626,410 บาท 96 สตางค์ครับ นี่คือเขาก็สรุปว่าสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอยู่ 626,410 บาท 96 สตางค์รวมสินทรัพย์ทั้งหมดคือ 1,546,271 บาท 96 สตางค์ เรามาดูต่อครับ ด้านหนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นบ้างครับหนี้สินเรามีอะไรบ้างครับเจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่น 276,880 บาทนะครับ ประกอบด้วยเจ้าหนี้การค้าเช็คจ่ายตัวหนี้สินหมุนเวียนอื่นอีก 22,781 บาทนะครับก็มีประกันสังคมค้างจ่าย แล้วก็ ภาษีหักที่จ่ายค้างจ่ายภงด1ครับที่จ่ายเงินเดือนพนักงานแล้วก็นี่คือแล้วก็มีภาษีเงินได้หักที่จ่ายของนิติบุคคลภงด53ครับ แล้วก็เจ้าหนี้สรรพากรก็คือ ภาษีมูลค่าเพิ่มครับเพราะเรามีภาษี ขายมากกว่าภาษีซื้อเราก็เลยต้องเสียแวตครับ รวมหนี้สินหมุนเวียนก็ 299,661 บาทครับ ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนเราไม่มีครับเรายังไม่มีการกู้เงินธนาคารครับ ตอนนี้ต่อมาครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็มีหุ้นสามัญ1ล้านครับ แล้วก็ กำไรสะสมครับณวันที่31มกราคมนะครับ ก็คือ 246,610 บาท 96 สตางค์ครับรวมส่วนของผู้ถือหุ้นและก็หนี้สินด้วยกันก็เป็น 1,546,271 บาท 96 สตางค์ เราจะสังเกตเห็นเลยครับว่า สินทรัพย์ นี่ครับสินทรัพย์เท่ากับ หนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็แสดงว่า งบฐานะการเงินออกมาถูกต้องครับ ต่อมางบสุดท้ายครับงบกระแสเงินสดนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอโปรแกรม นี่ครับงบกระแสเงินสดนะครับ แล้วก็ เลือกวันที่ครับ วันที่1ถึงวันที่31ครับ ปุ๊บแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อขอรายงานนะครับกดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วก็จะได้รายงานออกมาอยู่ตรงนี้ครับพอดีผมเรียกรอแล้วไปคลิกดูเลยครับ อันนี้คือหน้าต่างงบกระแสเงินสดเราจะสังเกตเห็นเลยว่างบมันไม่ถูกต้องครับ ตรงนี้ครับกำไรก่อนค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ก็คือกำไรสุทธิจากงบกำไรขาดทุนมาไม่ถูกยกมาแสดงว่า ข้อมูลโปรแกรมดึงข้อมูลมาไม่ครบครับเราต้องออกแมนนวลเองครับ ซึ่งการจะออกแมนนวลของงบกระแสเงินสดได้เนี่ย เราต้องมีข้อมูลของงบฐานะการเงินก่อนครับ ครับ อันนี้หน้าตาของงบฐานะการเงินครับที่เราพูดเมื่อกี้นี้ครับ เราถึงจะออกงบกระแสเงินสดได้ครับ เราไปดูงบกระแสเงินสดครับ ซึ่งเราต้องทำแมนนวลครับอันนี้ ครับ นี่ครับหน้าตาของงบกระแสเงินสดเดี๋ยวผมขยายให้ครับ มาแล้วครับนี่ครับงบกระแสเงินสดครับซึ่งเราต้องเอาข้อมูลจากอันนี้ก่อนกันแล้วงบกำไรขาดทุนมาใส่ครับ ที่มีกำไรสุทธิณวันที่31มกราคม 120,610 บาท96 ตังค์ครับ ส่วนตรงนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงของพวก สินทรัพย์ต่างๆที่ใช้ดำเนินงานครับเนื่องจากว่า เราเริ่มใช้โปรแกรมคือวันที่1มกราคมครับ เราต้องหาต้นงวดปลายงวดเพื่อมาเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงครับ ปลายงวดเราทราบก็คือวันที่31มกราคมเพราะฉะนั้นต้นงวดก็คือวันที่1เพราะฉะนั้นเราต้องวันที่1มกราคมเราต้องรู้ข้อมูลของ สินทรัพย์หนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นต่างๆครับก็คือข้อมูลนี้ครับ ถึงจะมาเปรียบเทียบได้ครับ ก็คือข้อมูลนี้ครับ ยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทครับ ยอดยกมาของบัญชีประเภทนี้เป็นยอดยกมาเมื่อเราเริ่มใช้โปรแกรมนี้ครั้งแรกคือวันที่1เพราะฉะนั้นผมจะเอาข้อมูลของวันที่1มกราคมกับวันที่31มกราคมมาเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงเพื่อหางบกระแสเงินสดได้ครับอันนี้เราเห็นเลยว่า วันที่1เรามีเงินสดเท่าไหร่ครับอันนี้ 50,000 นี่อีก 50,000 นี่อีก100,000นะครับมีเงินสด 50,000 เงินฝากอีก 150,000 รวมกันเป็น 200,000 มีลูกหนี้อยู่ 37,000 มีสินค้าอยู่ 329,000 แล้วก็จะมีเจ้าหนี้การค้าอยู่ เจ้าหนี้การค้าอยู่ เดี๋ยวขอเลื่อนไปนะครับเจ้าหนี้การค้าอยู่ 80,000 นี่ครับเราเอามาหา งบกระแสเงินสดได้ครับมาดู ไฟล์ Excel ที่ผมหาไว้นะครับ อันนี้ครับโอเคอย่างแรกครับ ลูกหนี้การค้าและลูกอื่น ที่ติดลบก็แสดงว่า สินทรัพย์เพิ่มเงินสดลดครับอันนี้ก็ แสดงว่าลูกหนี้การค้า31มกราคมมากกว่าตอนต้นงวดครับ ส่วนสินค้าคงเหลืออันนี้เป็นบวกก็แสดงว่าสินค้าคงเหลือผมณ ปลายงวดมันน้อยกว่าต้นงวดครับโอเคอันนี้ค่าเสื่อมอันนี้จะมาจากระบบที่เราทำให้ระบบคำนวณค่าเสื่อมให้บวกกับค่าเสื่อมมาครับส่วนสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นเพิ่มขึ้นมาครับอันนี้เหมือนกันครับเจ้าหนี้การค้าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าสินทรัพย์เพิ่มเงินสดลดเพราะฉะนั้นหลักการตรงข้ามครับ เจ้าหนี้เพิ่มเงินสดก็เพิ่มครับอันนี้เจ้าหนี้การค้าเพิ่มขึ้นครับเมื่อเทียบวันที่1ก็เป็นบวกครับครับเป็นบวก อันนี้สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้น สุดท้ายครับเงินสดที่ได้มาจากกิจกรรมการดำเนินงานคือการเปลี่ยนแปลงใน ลูกหนี้ การค้า สินทรัพย์หมุนเวียนอื่นเจ้าหนี้การค้า สต็อกสินค้าพวกนี้คือ 38,850 บาท 4 สตางค์ เรามาบวกกับกำไรสุทธิอีก 120,610 บาท 96 สตางค์เท่ากับว่า กิจกรรมการดำเนินงานเรามีเงินสดสุทธินะสิ้นงวดก็คือ 159,461 บาทครับ ต่อมากระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนเราไม่มีการซื้อเครื่องจักรเราไม่มีการซื้อ fixed asset อะไรเลยครับ ก็เป็น0 บาท ส่วนเงินสดจากกิจการจัดหาเงินแล้วไม่มีการกู้เงินธนาคารหรือจ่ายเงินปันผลก็เป็น0 บาท เพราะฉะนั้น กระแสเงินสด เพิ่มขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงวันที่ 1 มกราคมจนถึง 31 มกราคมมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมา 159,461 บาท บวกกับ รายการเงินสดต้นงวดนะครับที่ผมให้ดูงบ ยอดยกมาครับ เรามีเงินสดต้นงวดอยู่ 200,000 ครับเป็นเงินสด 50,000 แล้วเงินฝากในบัญชีอีก 150,000 บวกเงินสดต้นงวดอีก 20,000 ไอ้ 200,000 นะครับรวมกันไปทั้งหมดเงินสดไปงวดก็คือ 359,461 บาท เราต้องสังเกตกันว่ายอดนี้ถูกต้องไหมการสังเกตว่างบกระแสเงินสด บรรทัดสุดท้ายถูกต้องไหมเราต้องไปเปรียบเทียบกับงบฐานะการเงินครับ เรามาดูงบฐานะการเงินครับงบฐานะการเงินเราให้ดูงบตัวนี้ครับนี่คืองบฐานะการเงิน ตัวเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดยอดรวมคือ 359461 ซึ่งตรงกับ งบ กระแสเงินสดครับเห็นไหมยอดสุดท้าย 359461 ก็แสดงว่าเราออกงบกระแสเงินสดได้ ถูกต้องครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ